เอาก่อนเลยลุง เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
อีน้อยชอบ
แต่ได้มาคันหนึ่งเปิดรถหน่อย
โอเค เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามา
แล้ว เดี๋ยวเราไปซื้อที่ซ่อมก่อนเราไอ้เหี้ยมันจะหลุดกับลุงว่ะ จะรับตาย
ไม่ใช่เป้า
อันนี้ป่ะลุงคันนี้เปล่า
อะไรทำไมกูเสียตังค์วะทำไมกูเสียเอาให้คิ้วกูทำกุญแจ อันนี้แรงเหรออันนี้แรงกว่า
200อ่ะคันเนี้ย
ไอ้เซิร์ก ทำไมกูเสียตังค์วะ
โอเค
ใครอะ
อะไร
โอ้โหลู เกิน
ไอ้เซิร์ก กลัวของจริง
ลุงบอกผมนะว่าติดเล่นนะลุงนะเนี่ยลุงนะขาหลานก็ขาเนี่ยเหงื่อออกไข่
มาแล้วตำรวจมาแล้วไอ้เหี้ยตำรวจมาแล้ว
มาแล้ว
ดูทีตัวเองอะสนุกสนุกอะไร เนี่ย
<laughs>
เว้น
ลุงเอาดี
เดี๋ยวชิว
ได้หน่วยอยู่ก็คงไม่ห้ามกันอะไปทั้งคู่อะก็ดูทรงอะ
หรือกูว่าไปออกไปข้างนอกไกลๆก่อนมันได้ใกล้บ้าน ไม่ได้ไม่ได้ต้องให้แม่งโดนมอไซค์อุ้มเหมือไอสัตว์ ไม่เอา โดนมอไซค์อุ้มเหมือ
ใครเขาโอเคละเริ่มให้เขาโอเคแล้วกดขึ้นมา
เฮ้ยคันนี้แรงกว่าเปล่า คันนี้แต่งเต็มยังคุณทอม
ไม่รู้
มันเป็นอสุรกาย
อะไรวะเต๋
เป็นละลิงผสมกับลิง เลยกลายเป็นลิงเนื้อ
หมายถึงอะไรวะ
ลุงทอมไม่ต้องหาวอครับมันยังใช้วอเดิมอยู่ครับลุงทอม
จับเวลาไว้ด้วยจับเวลาไว้นะจับเวลาไว้นะ
ลุงใช้คันนั้นจริงดิ
ต่อ
วิดีโอมอเตอร์ไซค์ที่มีคนชม
ลุงใช้คันนั้นจริง
วิวนะครับมันคือคลิปวิดีโอของแว้นญี่ปุ่นที่ได้มีการ
ตัวตึงเหรอ
เบิ้ลคันเร่งรีดเสียงท่อเสียงดนตรี
อีป๊อปตัวตึง
เสียงจะเพราะสนอหูอย่างไรลองฟังกันดูครับ
ไอ้พี่ไอ้เหี้ยนี่แหละอุ้มผมผมอุ้มมันคืนได้ละ ไอ้เหี้ยไอ้ล้างแค้นนะ เท่ามันเท่าอ่ะ
ไอ้มันชื่ออะไรนะมาดี
ปลาตัวแรง
หมอแบบไม่เอาลมอ่ะหมอไม่เอาลม
มาแล้วไอ้เฮียจุกไอ้เฮีย ไอ้เฮียเฮ้ย
เฮ้ย เนี่ยลุงขับ
กูไหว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 อีนี่กูไหวกูไหว
ยากหน่อยยากหน่อย
ไล่ตำรวจคืนไล่ตำรวจคืนรู้สึกไหม ไล่ตำรวจไล่ตำรวจไล่ตำรวจ
ระวัง
ลุงเอาปืนไล่ยิงมันอ่ะมันไม่กล้ายิงมันลุงอ่ะ เฮ้ย มีคนยิงลุงมีคนยิงมีคนเอา
เยี่ยมมาแล้วมาแล้วตัวตึงมาแล้วตัวตึงมาแล้ว เอาบิ๊กไบค์ดิบิ๊กไบค์ดิเครื่องเอามันเครื่องไอ้นี่เหี้ยคือบิ๊กไบค์ตัด ปล่อยปล่อยปล่อยตำรวจทำอะไรกูไม่ได้นะปล่อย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 รถกูมันแรงรถกูมันแรง
เอา เรื่องหัวทิ่มนี่ละแรงมากมั้ง
แรง
ไอ้จุกก็ไปโดนสองไว้จุก
ขับล้ม
ไ
อ้เพื่อนเราล่อพี่ตีล่อตรงนู้นแล้วพี่ตีล่อตรงนู้นแล้ว ตรงนี้ก่อน
ไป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 จุกไปขึ้นรถไปขึ้นรถไปดี
ยาวเนี่ย โอ้ย
ไปช่วยจุกก่อนช่วยจุกก่อน ไปขึ้นรถจุกเนี่ย
มาดิมาดิลงมาดิ
เดี๋ยวเว้ยมึงไปขึ้นรถไอ้ไทยมารับไปเนี่ย
มา
เมาแล้ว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 
เรื่องวัยรุ่นกระป๋อง
เอา
วิ่งไปจกวิ่งไปวิ่งหนีไปก่อน วิ่งหนีไปก่อนมึงอย่าขึ้นมากูจะไปกลับบ้านไปกลับบ้านไป ตรงนี้ตรงนี้พวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยใครยิงวะไอ้เหี้ย
ไอ้จุกไปขับดีๆเหี้ยเดี๋ยวโดนไปไปเล่นดีๆ ไอ้บอยมันเอาเรื่องเว้ย
ตัวไกลเลยตัวไกล
ยิงล้มไม่หน่อยยิงล้มไม่หน่อย ลุงแม็คยิงล้มไม่หน่อย
สวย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 
ยิงขาไอ้สัตว์กูรู้แล้วว่ายิงตรงไหน ไอ้พวกใส่ถังออกอะมึงยิงขามันเว้ยมึงยิงขาโรเบิร์ตยิงขา
ใช่ไหมลุง
ขาขาขา
ผมว่ายิงตัวแม่นี้
ล้มล้มไอ้เหี้ยช่วยไม่ได้แล้วไอ้สัตว์บอกเลยว่าช่วยไม่ได้แล้ว ช่วยไม่ได้แล้วช่วยไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยช่วยไม่ได้แล้วไอ้สัตว์ถังอะถังอะช่วยไม่ได้แล้วถังอะ
ตีหัวพี่
ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจโดนตีอีกแล้ว
ดึงดู
ได้
ดี
ครับ
ในใกล้
มา
โอ้ยแล้ว
ไม่ต้องยิงเลยไม่ต้องยิงแล้ว
ไม่ใช่ก๊อฟเนี่ยมาเทไปสั่งวะ
หลุดจิ้มหายเยี่ยวไอ้สัตว์
ลองพลิกเอา
หลุดจัด
ไม่แข็งไม่แข็งไม่แข็ง
ลงน้ำลงน้ำว่ะเฮ้ยมันมีเอ็มนมีเอ็มน
เฮ้ยระวังไอ้เหี้ยมีเอ็มนายสัตว์
ยิงให้จมน้ำ
ยิงเลยยิงเลยครับลงยิงเลยครับ
ไม่ก่อนไม่ก่อน ไม่ได้
เจอตัวแรงกูไอ้สัตว์ อะไรอ่ะ
ลุงลุงก็ชุบไปอยู่ลุง
ตีดิมึงตีดิบูทดิบูทลมดิบอย
มัน
เขาชูบุญลมบุญลมโชว์ไป
โอ้ยบอยบูทลมดิไอ้โง่โอ้โหบูทศพอีก
จันบอย นี่มาเชโนหนึ่งมามาเชโนหนึ่งมา มาเชโนหนึ่งมาโคตรแรงตรงฮอตรงฮอก็ตรงฮอ
เมื่อกี้ฆ่ามันแล้วนะตัวนั้นมันตื่นขึ้นมาได้ไงวะ
เฮียเควิ่งเอาตายเลยเฮียวิ่งไปเอาใครเลยแต่ สวัสดีจ้าไปไหนนะจ้าตัวเธอ ไปไหนละจ้า
สับไอ้ก๊อตสับไอ้ก๊อตสับ
เฮ้ยพักผ่อนกันบ้างแล้วนะพวกมึงอะไอ้สัตว์ เฮียขาที่ เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองเคมันอะเคเดี๋ยวกูเองเคอะ เอาไอ้เฮียทีเดียว
โน้นตรงโน้นอีกต้นไม้ต้นไม้
ไหนจาน
นั่นน่ะเพื่อนหัวแล้วรถสีฟ้าน่ะ
ของซ้ำนะเคไม่เอาระเบิด เอาดีกว่าระเบิดขอระเบิดแล้วกัน เนื้อด้วยหนึ่งอัน เปลี่ยนใจแดกไม่พอ สักสองอัน
เนี่ย
ไม่ต้องห่อห้ามกักขังห้ามกักขังตำรวจปล่อยไปเลย
ใช่ต้องปล่อยเขา
ปล่อยครับ
โอ้ยแรงแรงโพดไอ้จุกแรงโพด ไอ้จุกแรงโพด โอ้โหแรงโพด ยึดฟันออกเลย
ขอรอไปด้วย
เฮ้ยจับเวลาด้วยนะเว้ยไอ้พวกเซตแรกเข้าไปอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมไปดัก
เขาบอกว่า50ลุง50
อีก5ทีอีก5ที
ใช่หรอ
เออเซตแรกเลยเซตแรกเลยอีกแค่5ที
ม่วงลูกโซ่นะ ใช่ไหมนะ
ใช่ใช่เซตแรกเลยเซตแรกเลย
กูยังอยู่นี่
ไม่ไอ้นี่ตี 5:50 ตี 5:50
ตี 5:50
แต่สองตัวแรกที่หลุดอ่ะ
ที่5นาทีที่นะบอก
ใช่หรอไม่รู้อ่ะตกลงไง
ใช่ตี 5:30คือพวกไม่มีประกัน ตี 5:30คือพวกไม่มีประกัน เออ
แล้วตี 5:50ที่ครูพิง
ต้องไปดักจุด
ครูพิงบอกตี 5:50เลยนะ
50อาจจะเป็นดักจุดหรือเปล่าเพราะไอ้สองคนแรกอ่ะสองคนแรกไปยังอ่ะที่มันหลุดอ่ะ
อ๋อที่ไม่มีบัตรเหรอพี่เบิร์ด
ใช่ที่มีบัตรดิ มีสองตัวแรกที่หลุดอ่ะ
เนี่ยก็ตัวนั้นไงไอ้สองที่ไปแล้วไง
ใช่ตี 5:50ใช่ใช่
ไปแล้วพี่ไปแล้วใช่ใช่
ตี 5:50
โอเค
ก็ตี 5:50ครับถ้าไม่มีบัตร
50ไปอ่านใหม่ไปดักใหม่
เจอไม่ได้
เชิบ
เฮ้ยโรเบิร์ตตอนนี้เล่นอะไรเป็นหลักบ้างอ่ะ
เล่นปืนถ้าอยู่บนรถเล่นปืนตลอดเลย
กะอะไร
ปืนกับไม้แล้วก็มีดสลับกันเล่นหมดเลยอ่ะเอาง่าย
ๆต้องเก็บสักอันอ่ะ
เก็บสักอันเหรอ
เจอไม่ได้เจอไม่ได้
มีดก็ได้เล่นไม้ก็ได้นะ
เล่นไม้ก่อนไอ้เบิร์ด
ใช่รู้สึกว่า teamfight อะไม้มันสำคัญกว่าว่ะ
ไม้ยังเล่นคู่กับปืนได้อยู่
ลองเล่นมีดแล้วไม่ work อ่ะ
โอเคแล้วมีดไปเก็บเหรอ
ใช่ใช่ไม้
รักเธอแล้วใจอยากก็มีเสียงเพลงให้ใจคือโคตรมันอ่ะตอนนี้ผมแบบโคตรมีความสุขอะไอ้เหี้ย จ้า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 
ไอ้แจ็คโซลุดจ้าไอ้แจ็คโซลุดจ้า
มามามา
ไอ้เซิร์กกูขอม้าสเปนหน่อย
ไม่ห้ามเก็บอาวุธหมายถึงอาวุธที่แบบว่าสมมติมึงอยากมาตัวเปล่านึกภาพออกไหมฮะมึงต้องมีแบบว่าของหนักอ่ะ ของหนักพวกมีดพวกอะไรสมมติผมมีไม้อย่างเงี้ยผมมีไม้ผมมีปืนอ่ะผมเก็บมีดอันเดียว นึกภาพออกไหมฮะคือของไอเนี้ยไม่ใช่แบบมึงเก็บใช่ไหมแล้วมึงเอาขวานกับประแจมาเล่นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เว้ย คือหมายถึงแบบของหนักกับเผื่อแบบล็อตหน้ามึงได้เล่นต่อ อย่าลืมบอกไอ้บ๊อบเดี๋ยวเขาบอกไอ้บ๊อบอีกทีนึง มันอาจจะเข้าใจตรงนี้ผิดว่าหมายถึงแบบไม่ใช่แบบมึงมาตัวเปล่าแล้วมาขี่รถไล่ชนอ่ะไม่ใช่แบบนั้นไฟฉายอย่างเงี้ยขี่รถไล่ชนอย่างเงี้ย
จริงจับตัวที่มีบัตร เข้าตู้ยังอ่ะจับเวลายัง
เออไหวที่ไม่ได้จับเวลานะ
ใช่มันตอนกี่โมงอะ ใกล้ออกแล้วปะ
แจ้งไฟ
ไม่ใช่ว่ามึงมีแบบอ่ะสมมติผมมีสนับผมมีมีดผมมีมาเชผมต้องเอามาใส่ตัวกันหมดหรือป่ะแล้วออกมาเล่นทีเดียวหายทีเดียวไม่ใช่มันก็ต้องมีแบบหายแล้วก็ยังมีสำรองที่จะเล่นต่อเหมือนกัน มดปืนผมหายใช่ไหมปืนผมหายโอเคผมเอามาเชมาเล่นมาเชผมหายผมเอาสนับมาเล่นอย่างเงี้ย แล้วไม่ไหวบ๊อบอีกทีนึงครับ
ปล่อยบ๊อบอะถ้าเห็นขึ้นก็ช่วยจัง
เฮ้ยบ๊อบมันอยู่ปะ
อยู่นะ
บ๊อบอยู่ปะ
ไปแล้ว
ปิด
ฉลาม
นี่ไอ้นี่ฉลาม
เฮ้ยบ๊อบมึงบอกแกมึงด้วยนะถ้ามึงเก็บอาวุธเล่นหมายถึงแบบสมมติกูมีไม้กูมีมีดกูมีปืนอย่างเงี้ย กูสมมติกูเลือกเก็บปืน เก็บมีดเล่นแต่ไม้พูพอไม้พูหายปุ๊บก็เอามีดมาเล่นอะไรแล้วแต่พวกมึงเว้ยไม่ใช่แบบมาตัวเปล่านะวิธีเก็บอาวุธนะมันเก็บได้
อย่างน้อยหนึ่งชิ้นใช่ไหมครับลุง
ไม่อย่างน้อยใช่ในตัวก็ต้องมีแต่ว่าไม่ใช่ที่มึงจะเอาค้อนเอาเหี้ยอะไรมาเล่นแบบทุเรศนะ
อ๋อ
ถ้ามึงมีของอยู่แล้วพวกมีดพวกอะไรเอาออกมาไปเลย
แล้วถ้าเหลือประแจชิ้นสุดท้ายเงี้ยลุงได้
ก็ออกมาเล่นเด็
ก็ต้องเอาออกแล้วล่ะขนาดนั้นอ่ะ ตีไฟฉายอ่ะเดี๋ยวตีไฟฉาย จุกไป
อะไรวะโอ้โหรถแรงจัด
แม่ด้วย
ไม่อย่างน้อยอย่างน้อยอย่างน้อยต้องมีอาวุธหนักหมายถึงแบบสมมติผมมีอย่างเงี้ยผมมีพวกเนี้ย3-4 ชิ้นแต่เพื่อนผมโดนอุ้มอยู่ผมเก็บทุกอย่างเลย3 อันแต่ผมเอาค้อนมาเล่นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ต้องไหมล่ะมันก็ดูแบบถ้าเราจะมาเล่นแลกกันอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะ มันก็ต้องแบบว่าเล่นให้สุดอ่ะ อาวุธหนักออกมาเล่นอาวุธนั้นหายแล้วมึงก็อาวุธใหม่ออกมาเล่นอ่ะจนกว่ามึงจะหมดตู้อ่ะ นอกนั้นมันจะไอ้นี่ไปครับ
ไปดิไปดิ
นี่คันนี้
มันจะสมมติมึงเหลือทีมึงไม่ได้เล่นเลยอ่ะ มันจะไม่สนุกเอา
ให้เล่นไม้อย่างเดียว ไม้กับปืน
ไอ้เมื่อกี้นี้มันมีอะไรบ้าง
แยกเล่นเป็นเซตก็ได้
มีปากฉลามชัวร์แล้วหนึ่ง
แล้วก็สวิตเบดอีกหนึ่ง
แล้วก็วออีกหนึ่ง
สวิตเบดกับอะไรอ่ะปืนปะ
วอด้วย
ปืนมีไหม
สวิตเบดกับวอฮะ
ปืนมีปะ
ไม่มีปืน
ไม่ตอนนี้กูมีปืนมีสวิตเบดมีไม้มีวอให้เก็บ
ก็เก็บอย่างเดียวไง ของโรเบิร์ตไปสัตว์ แต่ผมว่าผมจะเล่น3ชิ้น เพราะว่าผมเล่น combo ได้ไงถ้าหายก็หาย3ชิ้นไปเลยครับ
18
ว่าไงบ้านกูเป็นไงบ้างไอ้มโหฬารมึงเช็ดกวาด เช็ดถูดีๆไหมเนี่ย
ผมยังเข้าบ้านไม่ได้เลย
หรอไอ้สัตว์
เข้าบ้านยังไง
เลข18
แบบ
มึงไปบอกว่า
ไปรดน้ำต้นไม้ได้อย่างเดียวดิ
เอากุญแจมาเสียไป50,000แล้วไปดูแลบ้านให้หน่อย
ผมมี6,000ติดตัวตีไอ้ไม้ไป2 ล้านไม่ติด
ใช่เหรอ
ใช่
หน้าถาเกิน
2 ล้านไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกเชื่อสิ
จะผลักตีไป21ทียังไม่ติดเลยบวก5
4 ล้านแล้วเนี่ย
ใครเอาข้าวไหมครับ
เอา
ทำไมพวกพี่ชิวกันจังวะตำรวจมันไปไหนกันหมดอ่ะ
โมโห196
196ครับผม
ใช่
แซ่บๆมันๆครับผมวากิวครับ
JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA